ครับกลนี้นะครับมีชื่อว่าขี่ม้าไล่แทงนะครับ เป็นกลที่ตั้งเอาไว้นะครับ และมีรูปจนที่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็นะครับเป็นกลซึ่งต้องใช้ม้านะครับเป็นพระเอกแน่นอนนะครับ เพราะว่าโบราณท่านตั้งชื่อแล้วก็บอกไปในๆว่าต้องขี่ม้าไล่แทงนะครับ นะฮะก็แสดงว่าม้าเนี่ยต้องเป็น ตัวเอกทีเดียวนะครับสำหรับกลนี้นะครับ แล้วก็ เราจะต้อง นะฮะรุกให้จนนะฮะ ภายใน2ตาเดินเท่านั้นนะครับ คำนวณตาเริ่มต้นให้ดีนะครับ ว่าเริ่มต้นจะรุก นะครับด้วย หมากตัวใดแล้วจะนะจบลง ด้วยหมากตัวใดนะครับ ต้องวางแผนให้ดีนะครับ นะฮะซึ่งเป็นรูปโจรที่สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ กลนี้ชื่อว่าขี่ม้าไล่แทง ขอบคุณครับผม